โคราชตีตื้นเป็น 10 คะแนนเท่ากันครับ ต้องมาวัดกันที่คู่สุดท้ายระหว่างน้องโบและน้องอ้อย ในเพลงรักคนมีแฟนของเอเชีย ใครจะคว้า 10 คะแนนนี้ไปได้ต้องติดตามกันนะครับ
น้องโบอายุเท่าไหร่คะ
18 ค่ะ
18 น้องอ้อยอายุ
17 ค่ะ
17 สูสีกันมากถือว่าขนาดตัวก็พอๆกันนะครับอายุก็พอๆกัน
อ้อยธรรมดา ธรรมดาชอบร้องเพลงของใคร
แม่พึ่งพุ่มพวงแล้วก็ชอบฟังของ
อ๋อเหรอ
คนน้ำอ้อยพรวิเชียร
อ๋อเหรอเอาสักเพลงได้ไหมเพลงเมื่อกี้ที่เขาร้องอ่ะเมื่อกี้ที่เขาร้องอ่ะเพลงเดียวกันเลย ธรรมชาติโหดเหรอรู้จักกันเหรอมาคุยกันเนี่ยเฮ้ย
อย่าไปคิดอะไรมากในโลกมันจะมีผู้ใหญ่ใจดีกับผู้ใหญ่ใจร้าย บังเอิญเราเจอผู้ใหญ่ใจร้ายแค่นี้แหละ
อันนี้ลอง
มองหน้าใจแห้งฟ้าดินเหมือนแกล้ง สาปแช่งชาวนาง
พี่กิ๊กครับเมื่อกี้น้องร้องหรือเป่าขลุ่ยครับ
ร้อง
เพราะมากนะ
ตัวโน้ตเหมือนเป่าเหมือนขลุ่ยเลยอ่ะ
เพราะมากเพราะมาก
เพราะมาก
นี่แสดงว่าชอบพุ่มพวงเกือบทั้งสองทีมเลยนะ
ส่วนใหญ่อะส่วนใหญ่
น้องโบเหมือนกันไหมน้องโบชอบของใครคะ
ชอบไหมพุ่มพวง
ก็ชอบแม่พุ่มพวงค่ะ
เอาไหมหนูอยากร้องเพลงอะไร
อ๋อ
ฉันไม่ใช่นางเอก
เฮ้ยเอาเดี๋ยว
เอาดิ ฉันไม่ใช่นางเอกนี่ของใครนะ
ของพี่ตั๊กค่ะ
ของพี่ตั๊กเหรออ๋อพี่ตั๊กเคยร้องเพลงด้วยเหรอ
ไม่ได้ หนูร้องได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยพี่ตั๊กเคยร้องเพลงด้วยเหรอ
หนูไม่หนูฟังเพลงของเขาด้วยเหรอ
อีฟัง
หนูฟังเหรอ
อีอะไรไหมล่ะมาไปร้องอีได้ไงนั่นเกลียดตายเนอะตาย
ไหนลองฟังนี่ไหนลองฟัง
เอาดิ
ไหนเอาเพลงพี่ตั๊ก
ค่ะ ไปเถอะไปจงไปไปซะไปให้ไกลๆย้อนกลับมาทำไมกันอีกตรงนี้ เข้าทางไหนออกไปทางนั้นทางเดิมละดี ที่นี่คงไม่มีเรื่องน่าสนใจ
โอเคไหมตั๊กโอเคไหม
ร้องนี่
โอเคไหม
เขาร้องเหมือนกินเบียร์ไปแล้ว 4-5 ขวดนะ ไปเถอะไปไปซับไปให้ไกลๆ
ตกลงใครแข่งก่อนน้องโบ
แต่ร้องดีแต่ร้องดีลูก
ร้องดีร้องดี
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
น้องโบก่อนนะครับน้องอ้อยไปรอน้องโบพร้อมนะ
เอาคุณก่อนมาเรา
พร้อมแล้วดนตรีไปเริ่ม
หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน แค่ได้แอบมองแค่นั้น แค่เพียงพักทางจิตใจ แค่คิดถึงเมื่อห่างไกล แค่อยากได้มาผูกพัน แค่ได้อยู่เป็นที่สอง
อย่าใกล้ไปอย่าใกล้ไป
ไม่เรียกร้องเอาสิ่งใด ตกนรกไม่เป็นไร ให้หัวใจขึ้นสวรรค์ เขามีคู่ รู้ว่ามีเจ้าของ ก็ยังใฝ่ปองหัวใจรับรองว่าต้องการ หลงรักคนมีแฟน แล้วมันผิดตรงไหน สิทธิของหัวใจ รักใครก็แล้วแต่ฉัน แค่พันผูกทางใจ จะเดือดร้อนใครเท่าไหร่กัน ต่อให้ทุกข์ทนต่อให้ทรมาน ฉันก็ยอม ห้ามให้คงไม่ไหว
เฮ้ย
โอ้ทำไป1 นาที 33 วินาทีครับ
โอ้โห
มากกว่าต้องอีกอะมากกว่าต้องอีกอะ
เยอะกว่าต้องอีกนะครับ น้องโบประจำที่
เอาล่ะน้องอ้อย ไหวไหม สู้ตายแล้วกัน
สู้ตายค่ะ
นะโอเคโอเค พร้อม ดนตรีมา
หลงรักคนมีแฟนแล้วมันผิดตรงไหน แค่ได้แอบมองแค่นั้น แค่เพียงพักทางจิตใจ แค่คิดถึงเมื่อห่างไกล แค่อยากได้มาผูกพัน แค่ได้อยู่เป็นที่สองไม่เรียกร้องเอาสิ่งใด ตกนรกไม่เป็นไร ให้หัวใจขึ้นสวรรค์ เขามีคู่ รู้ว่ามีเจ้าของ ก็ยังใฝ่ปองหัวใจร่ำร้องว่าต้องการ หลงรักคนมีแฟน แล้วมันผิดตรงไหน สิทธิของหัวใจ รักใครก็แล้วแต่ฉัน แค่พันผูกทางใจ จะใครเท่าไรกัน ต่อให้ทุกข์ทนต่อให้ทรมาน ฉันก็ยอม ฝัน ตรงที่ฝัน ที่ฉัน
ยังไงเนี่ยยังไง
มาช่วยหน่อยแล้วมาลูกมาลูกโอ้โห
โอ้โห
จริงๆโอ้
เฮ้ยคู่นี้คู่เอก
โอ้โห มวยคู่เอกจริงเลยน้องอ้อยนี่นะน้องอ้อยนะเริ่มต้นนะ
เหมือนกระต่าย
ไม่เกิน30วิแน่นอน ขาซอยถี่มาก ไม่ว่าจะเร็วแค่ไหนขาซอยเท่าเดิม กองเชียร์ลุ้นมากเลยเพราะว่านาทีมันจะขึ้นไปเรื่อย
ใช่
1 นาที 20 วิโอ้เราจะถึงไม่ว่าอีก10 กว่าวิ โอ้อันนี้เก่งนะถือว่ายอมรับเลยนะยอมรับเลย
ตอนนี้เป็นสถิติของเกมนี้อยู่เลยนะเป็นเจ้าของสถิติ
ทำไปทั้งสิ้นนะครับ1 นาที 36 วิครับ
น้องอ้อยสามารถนำทีมตราดขึ้นนำเป็น 20-10 ในรอบนี้ครับ แต่ยังเหลือทีเด็ดเสียงดีของ2ทีมคือน้องหนุ่มและน้องไอติม จะเสียงดีขนาดไหนแล้วก็เราไปฟังตัวอย่างกันเลยดีกว่าครับ
มาเลยครับ
หากความรักเกิดในความฝันเราจงพิษโดยไม่รู้จักกัน
ปฏิทินไม่บอกคืนและวัน อย่างที่ฉันไม่เคยต้องการแค่อยากให้เธอได้พบกับฉันเราสมรสโดยไม่มองหน้ากันจูบเพื่อล่ำลาในความสัมพันธ์
แต่อยากให้เธอ ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไปโดยไม่รู้จัก
ก่อนที่ฉันจะปล่อยเธอหายไป โดยไม่รู้จักเธอ
สมกันว่ะ
น่ารักทั้งคู่
ช่วงหน้าครับการประชันเสียงดีระหว่างนครราชสีมากับจังหวัดตราดจะมีจังหวัดเดียวผ่านเข้าไปในรอบต่อไปเดี๋ยวกลับมาครับ
รอนานแล้วใจแน่แน่วดำเนื้อ
พี่หลับตาพี่นึกว่าพี่ฟังนักร้องมืออาชีพอยู่